สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะ กระแสการท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมเนี่ยกำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ ส่งผลดีต่อการกระจายรายได้สู่ชุมชนที่เป็นเศรษฐกิจฐานราก สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่กำลังผลักดันให้การท่องเที่ยว เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งบนพื้นที่ 15 ไร่ของชุมชนบ้านบางพลับ อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ได้เปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวของเมืองไทยแบบวิถีชุมชนค่ะ พร้อมกับการสัมผัสวัฒนธรรมประเพณี การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับขนมสัมปันนีสูตรไม่ใช้แป้ง แต่จะใช้อะไรมาทดแทนช่วงเวลานี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณแม่มาลีกลิ่นมาลีหรือว่าแม่หมู และคุณแม่ฉวีวรรณหัตถกรรมหรือว่าแม่แดงค่ะ สวัสดีแม่ๆทั้งสองท่านค่ะ วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลย ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่คุณแม่เสียสละเวลามาร่วมสาธิตวิธีการทำขนมสัมปันนี แต่ว่าเป็นสูตรไม่ใช้แป้ง
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ เล่าที่มาหน่อยได้ไหมคะว่าขนมสัมปันนีเนี่ยเป็นขนมของประเทศอะไร มีที่มาอย่างไรหรือถ้าเกิดเป็นของไทยเนี่ยมีมานานหรือยังอะคะ
ขนมสัมปนีนี่มีมานานแล้วค่ะ ก็เป็นสูตรของไทยเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนี้สูตรขนมนี้เขาจะใช้แป้งข้าวเหนียว
อ๋อ
แต่ที่เรามาทำแป้งกล้วย เพราะว่า มีการ
เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ใช้ เมื่อก่อนใช้แป้งข้าวเหนียวแต่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาใช้แป้งกล้วย
ค่ะเราตอนนี้เราคิดว่า
ค่ะ
เกษตรใช้หัวข้อไว้ว่าทำเรื่องกล้วยๆประกวดที่งานอุทยานร2เมื่อปี 38 นะคะ
อ๋อ
เราคิดว่า กล้วยเนี่ยเราเอาไปต้มหรือไปเชื่อมไปทำขนมกล้วยเราคิดว่าเราไปประกวดเนี่ยคงไม่ชนะแน่
ค่ะ
เราก็มาคิดว่าเราจะทำอะไรดีเนาะ ก็มาคิดได้ตรงนี้นะคะขนมสัมมนีคือเรากล้วยน้ำว้าดิบ ประมาณนี้นะคะ สัก 80% มาปอกเปลือกแล้วก็มาสไลด์ให้บางแล้วไว้ตากแดดให้แห้ง แล้วมาปั่นให้เป็นแป้ง เป็นผง
อ๋อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ27ปีที่แล้วใช่ไหมคะปี
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
38 ย้อนกลับไป27ปีที่แล้วเนี่ยมีโครงการประกวดเอาเรื่องกล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย
ค่ะ แต่ไม่กล้วย
แต่ไม่กล้วย
ค่ะ
ซึ่งทางชุมชนบ้านบางพลับเนี่ยก็ได้มีการเข้าประกวดด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยใช้วิธีการเอา
กล้วยน้ำว้า
ส่วนต่างๆของกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้ามาตากแห้งหลังจากนั้นก็เอาไปปั่นให้เป็นผง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ ปั่นแล้วก็ร่อนให้เป็นแป้งเป็นผงค่ะ
อ๋อ มาใช้แทนแป้งแล้วเอามาใช้กับสูตรขนมสัมปันนี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วขนมสัมปันนีใช้แป้งข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เองซึ่งขนมสัมปันนีเนี่ยถือว่าเป็นขนมไทยที่พิมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ ค่อยได้ยินแล้วก็อาจจะไม่เคยได้ทาน
ค่ะ
ขนมสัมปันนีเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัย
โบราณแล้วค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราไปต่างจังหวัดเราจะไม่เคยเจอนะคะแต่จะมีอยู่ในสมุทรสงคราม
อ๋อ เขามีชื่อเรียกอื่นๆไหมคะ
ก็มีเรียก จ่ามงกุฎเขาก็เรียกพญาเสวยก็เรียก แล้วสัมมนีก็เรียกค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองและที่สำคัญค่ะขนมสัมปันนีสูตรแป้งกล้วยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นขนมที่ถ้าเกิดไปที่ชุมชนบ้านบางพลับเนี่ยจะต้องได้ทานเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า
ใช่ค่ะ
กลายเป็นว่าเป็นขนมของชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มากว่าเกือบ30 ปีแล้วอะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้แม่ๆทั้งสองคนจะมาสาธิตวิธีการทำให้พวกเราได้ดูกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการห่อวิธีการตัดใบตองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูวิธีการห่อวิธีการตัดใบตองอยากรู้มากๆสิ่งที่เป็นไฮไลท์และบิมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ทำให้การประกวดในครั้งนั้นเนี่ยแม่ๆได้รับรางวัลชนะมา
ค่ะ
ค่ะชนะแล้ว
นั่นก็คือวิธีการทำแป้งกล้วยนี่แหละค่ะซึ่งบิมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนหรือว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้ยินปกติแป้งกล้วยเนี่ยมันสามารถหาซื้อได้ทั่วไปไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนทำขายนะ เขาที่ทำขายเขาเอาไปเป็นอะไรอ่ะเป็น ไปดื่มไปชงกับน้ำดื่มทำเป็นอะไรอะเคลือบกระเพาะคนที่เป็นโรคกระเพาะอะไรเนี่ยใช้แป้งกล้วยเนี่ยดื่มชงกับน้ำร้อน
แป้งกล้วยเป็นวัตถุดิบที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วไหมหรือว่าเป็นสิ่งที่ทางชุมชนบ้านบางพลับได้มีการแบบ
มัน แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เขากินกันเขาจะใช้กินแบบนี้นะ
คิดค้นขึ้นมา
แต่ไม่ได้กินเป็นแป้ง
อ๋อแสดงว่าการประกวดในครั้งนั้นเราเป็นคนคิดค้นวิธีการทำแป้งกล้วยขึ้นมาเองเลย
ใช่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  เราเป็นเจ้าแรกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เราเป็นเจ้าแรกในการทำแป้งกล้วยขึ้นมาโอ้โหนี่พิมได้พูดคุยกับ original ในการคิดค้นวิธีการทำแป้งกล้วยเลยอะคะถ้าอย่างนั้นอยากจะให้แม่ๆทั้งสองท่านช่วยเล่ากระบวนการทำตั้งแต่การคัดเลือกกล้วยการเอามาตากแห้งหรือแม้การจะเอามาทำเป็นแป้งกล้วยเนี่ยต้องทำยังไงแล้วเราก็มีกระบวนการคิดยังไงคะตอนนั้น
นะ ก็คือว่า ถ้าเราใช้แป้งข้าวเหนียวสีจะไม่คล้ำนะอันนี้เราใส่แป้งกล้วยสีมันจะดำจะคล้ำค่ะ
ค่ะ
กล้วยนี่เราเอามาปอกเปลือกก่อนปอกเปลือก
กล้วยก็คืออย่างที่บอกก็คือกล้วยดิบเลย
ค่ะ
80% ค่ะ ค่ะ
80%
มาปอกเปลือกแล้วก็มาล้างน้ำเกลือ
ค่ะ
แล้วก็ไปสไลด์ให้บางด้วย มีดสไลด์นะคะ
ก็คือที่ตอนจะตากก็คือต้องสไลด์แบบนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เนี่ยค่ะสไลด์ให้บางแบบนี้เลย ชึบ นี่บางๆแบบนี้หลังจากนั้นก็เอาไปตากแดดนะคะตากแดดประมาณกี่วันคะแม่
สัก3 วันถ้าแดดดีนะ
ถ้าแดดดีก็คือ3วันถ้าฝนตกพรำๆก็จนกว่าจะแห้ง
จนกว่าจะกรอบอะค่ะ
จนกว่าจะกรอบโอเคบิมขอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเขากรอบมากนี่เห็นไหม
นะ ถ้าไม่กรอบมันจะปั่นไม่ได้ค่ะ
อ๋อ กล้วยต้องเป็นกล้วยอะไรนะคะบิมขอทราบอีกที
กล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้าเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงจะกรอบแบบนี้โอ้โหโอเค
ใช่ค่ะ
ตากแดดจนกว่าจะกรอบหลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ
พอเรา มาปั่นเป็นแป้งแล้วเราก็ไปผสมกะทิ
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เราเอาไปตากจนกรอบเสร็จปุ๊บเราเอาไอ้ส่วนนี้ค่ะไปปั่นเป็นแป้ง
น้ำตาล นะ ใช่ค่ะ
ปั่นเป็นแป้งแค่นั้นเลยเหรอคะจะต้องมีการร่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
ค่ะ ร่อนค่ะเรามีตะแกรงร่อนให้เป็นผง
อันนี้ค่ะเนี่ย
อ๋อเอาอันนี้ไปปั่นกับเครื่องปั่นปกติได้เลยใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
คะหลังจากนั้นเอาไปร่อน
ค่ะ
ร่อนค่ะ
น้องเขาก็จะละเอียดแบบนี้
ค่ะ
นี่แบบนี้เลย หลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ
แล้วก็เอาไป แป้งใส่ ในเนี่ยในชาม แล้วก็กะทิผสมแล้วก็ เอามือนวดนวดจนแป้งเหนียวนุ่ม แล้วก็ไปตั้งไฟ คนให้ข้นแล้วเราจะถึงใส่น้ำตาลทรายลงไป
อ๋อ
ถ้าเราใช้แป้ง1 กิโล เราต้องกวนถึง4 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โห บีมขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงอยากทำความรู้จักกับวัตถุดิบของเขาอีกนิดนึงค่ะหลักๆสำคัญเลยเราจะต้องมีแป้งกล้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีแป้งอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือแป้งอะไรคะ
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียวอันนี้ต้องเอามาผสมหรือว่า
ผสมนิดหน่อยค่ะ
ผสมนิดหน่อยเท่านั้นให้มันยังแบบมีความเป็นขนมสัมปันนีแบบ
จ้ะ
original นิดนึงแต่ว่าหลักๆเลยเราจะใช้เป็นแป้งกล้วย
ค่ะ ค่ะแป้งกล้วย ค่ะ
แล้วก็เอามาผสมกับน้ำกะทิ
ค่ะก็เสร็จ
หลังจากนั้นก็เอาไปตั้งไฟใช่ไหมคะ
ตั้งไฟไปเอาไม้พายกวนให้ข้น
ทำไมต้องใช้ถึง4ชั่วโมงเลยอะคะเราแบบเอาไฟแรงไปเลยทีเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะถ้าไฟแรงขนมก็จะไหม้ก้น
ต้องเป็นยังไงคะ อ๋อ
นะคะ คือว่าเราต้องใช้ไฟอ่อน แล้ว ถ้าขนมเนี่ยถ้าเรากวนไม่ได้ที่นะถ้าเรากวนไม่ได้ที่พอเราเทใส่กระมังมาห่อเนี่ย ตากแดดไปเหอะกี่วันกี่วันขนมนี่จะไม่แห้งทิ้งอย่างเดียว
โอ้โห
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการกวนตั้งไฟตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยใช่ไหมคะอย่างหม้อนี้เนี่ยเราใช้เวลาในการกวนประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็2 ชั่วโมงค่ะถ้าน้อยหน่อย
อันนี้2 ชั่วโมงเพราะว่าเราใช้แป้งประมาณ
ค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโลครึ่งกิโลนี่คือรวม2แป้งครึ่งกิโลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็กวนประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็จะได้แบบนี้ใส่น้ำตาลแล้วคะเราใส่น้ำตาลตอนไหนหลังจากที่เรากวนแป้ง2อย่างกับกะทิแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำตาลนี่เราต้องให้แป้งข้นก่อนเราถึงจะใส่น้ำตาลลงไปได้
อ๋อแป้ง2กิโลต้องใส่น้ำตาลประมาณเท่าไหร่คะแม่
แป้ง2 กิโลก็น้ำตาลก็ต้อง8 กิโล
กี่กิโลนะคะ
8
อ๋อแล้วแป้งครึ่งกิโลแป้งครึ่งกิโลต้อง
ก็ใส่2 กิโล
อ๋อแสดงว่ารสชาติเขาจะต้องหวานหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ถ้าขนมนี้ถ้าบางคนบ่นว่าหวานขนมนี้ถ้าไม่หวานมันก็จะไม่แห้งเหมือนกัน
อ
มันก็ต้องให้ได้สัดส่วนของเขาแหละ
ืม
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดค่ะ
แสดง อ๋อแสดงว่า
ถ้าเราใส่น้ำตาลน้อยมันเสีย
การใส่น้ำตาลเยอะก็จะช่วยเป็นการถนอมอาหารด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
อยู่ได้นานด้วย
ค่ะมัน ค่ะเราไม่ใส่สารกันบูด
เมื่อกี้อะค่ะแม่แดงแล้วก็ แม่หมูบอกว่า เราใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะได้แห้งแสดงว่านอกจากรสชาติแล้วเนี่ย
แห้งกรอบ
texture ของเขาก็มีความพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้พอเรากวนได้ที่ละ2ชั่วโมงแบบนี้เราเอาไปทำยังไงต่อคะ
ค่ะ แล้วก็พักให้เย็นก่อนแล้วเราก็มา เดี๋ยวก่อนอื่นอันนี้ขาดไม่ได้ใบตอง
ใบตอง
ค่ะใบตองที่เราจะห่อเนี่ย
อันนี้ใบตองเหรอคะทำไมลักษณะเขา
ใบให้สวย
ไม่เหมือนทั่วไป
อันนี้คือใบตองกล้วยตานีค่ะ
ใบตองกล้วยตานี
ค่ะต้อง
แล้วเราไปทำอะไรคะเพราะว่ามันดูไม่เขียวไม่สด
คือว่าเราตัดมาแล้วเราต้องไปลนไฟ คือเราเอาฟืนสุมไฟให้ลุกแล้วก็เอาใบตองทางใบตองอะแย่ให้มัน ตายนึ่ง
ทำไมจะต้องไปสุมไฟเราไปตากแดดอย่างเดียวไม่ได้เหรอคะแม่แดง
ไม่ได้มันไม่หอมไม่แห้ง นะ
ปกติขนมสัมปนีทั่วไปเขาใช้ใบตองห่อไหมคะแม่แดงแม่หมู
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเอาไปลนไฟแบบเราไหม
ก็ใช้เหมือนกันค่ะ
ลนค่ะ เหมือนกัน
ก็ลนเหมือนกัน
ทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งการลนไฟเนี่ยช่วยในเรื่องของกลิ่นที่ทำให้
กิน
ใช่กลิ่นหอม
หอมขึ้นนั่นเองใบกล้วยเนี่ยเป็นกล้วยตานีใช้ใบกล้วยอื่นได้ไหมใช้ใบตอง
ค่ะ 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 กล้วย
อย่าง
ชนิดอื่นๆได้ไหมคะ
น้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเราเคยทดลองแล้วเอามาทำแล้วสีมันไม่สวย
เพราะฉะนั้นกล้วยตานี สีสวยที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
เหนียวที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กลิ่นหอม
ค่ะ
กลิ่นหอม
ด้วย เวลาห่อแล้วเนี่ยมันก็จะให้ฟีลแบบทั้งแบบรูปรสกลิ่นเสียง
ใช่
ทีนี้วิมอยากทราบวิธีการเตรียมใบตองแล้วค่ะขอเล่าแบบละเอียดอีกนิดนึงได้ไหมคะว่าเราจะต้องมีกระบวนการในการเตรียมใบตองยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเราก็ออกสวนไปตัดใบตองมา
นี่ออกเองเลยไหมคะแม่แดง
ออกเองค่ะออกเอง
นี่
ออกสวนตัดใบตองมา แต่ส่วนมากจะหล่นตอนเช้าเราจะอาจ
ค่ะ
จะตัดตอนเย็น หล่นตอนเช้าเพราะ
คือทิ้งไว้ก่อนคืนหนึ่ง
ใช่เพราะเราตัดมาหล่นกลางวันหรือเย็นนี่มันจะร้อนมาก
อ๋อ
ค่ะ เราต้องไว้ตอนเช้าแล้วค่อยไปลน
ค่ะ
พอลนเสร็จเราต้องมาตากแดด
ตากแดดอีกนานไหมคะ
ถ้าแดดดีก็วันเดียวถ้าแดดไม่ดีก็2 วัน
แล้วตอนลนเนี่ยย้อนกลับไปตอนลนนิดนึงลนเนี่ยเราลนแบบประมาณไหนประมาณกี่นาที
คือว่าให้สลด ตายนึ่ง
อ๋อ
ใบตองอ่ะตายนึ่ง
ให้เขาสลดเราด่าเขาแทนได้ไหมคะเผื่อบางทีเขา
ค่ะ
อ๋อ ต้องเอาไปลนคนละสลดคนละสลด
เหมือนเรา
ใช่ค่ะ
โอเคหลังจากนั้นพอเขาสลดแล้วเราก็เอาไปตากแดด
ตากแดด
ค่ะ
ประมาณ1วัน
หนึ่งวัน
1 วันแห้ง
แห้งก็จะได้มาเป็น
เป็นแบบนี้ค่ะ
แบบนี
แล้ว เราก็เอามาฉีกแล้วก็มาเช็ด
้ ค่ะ
แล้วก็มาตัดเป็นรูปแบบนี้
ตัดแบบไหนเอ่ย
เราจะมี เราจะมีแบบเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ
ได้เลยค่ะอยากดูละวิธีการเตรียมใบตองค่ะ
เราก็เอามาฉีกนะคะแล้วก็เราจะมีแบบค่ะเพื่อว่าขนมจะได้ห่อเท่ากัน
ค่ะ อืม
เราจะมีแบบตัด แบบนี้เลยค่ะแล้วก็จะฉีกตามนี้ ตามนี้ค่ะ
ปึ๊บ
แล้วเราก็จะเอาแบบวาง แบบชาวบ้านชาวบ้านนะ
ค่ะ
แล้วก็เอากรรไกรตัด ตัดเลยนะคะ เนี่ยอันนี้
ตัดตามรูปแบบนี้
ค่ะ
ตามรูป
เลย
เพื่อว่าจะขนมจะได้ห่อเท่ากันนะคะ
อ๋อ เรียบร้อยได้แล้วเหมือนกันเท่ากันเป๊ะ
อันนี้เราก็จะได้แบบนี้ ค่ะ
ได้แบบนี้นี่ค่ะคุณผู้ชมชึบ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 
ค่ะ
น่ารักมากเรียบร้อยหลังจากนั้นล่ะคะเราจะต้องเตรียมอะไรอีกบ้างอันนี
ไม่กัด้ค่ะไม่กัด
ไม่กัดค่ะ
ไม้กวาดทำมาจากอะไรคะ
อันนี้จะเป็นไม้ไผ่สีสุกค่ะ
อันนี้ทำเองเลยหรือเปล่าหรือว่ามีทั่วไปจะมีขายสำเร็จรูปอยู่แล้ว
ไม่ได้ทำ เมื่อก่อนเราทำเองแต่เดี๋ยวนี้ในชุมชนเรามีคนทำขาย
มีเครือข่ายค่ะ
โอ้โหแสดงว่าทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
ค่ะ
จากชุมชนบ้านบางพลับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งวัตถุดิบแล้วก็สิ่งที่นำมาใช้ในการบรรจุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะทีนี้บีมอยากจะทราบแล้วว่าเราจะทำอย่างไรให้น้องเนี่ยเขาไปอยู่ในห่อใบตองแล้วมันดูน่ารักน่ากินขนาดนี้คะวิธีการทำยากไหมคะ
เราก็มีช้อนค่ะ มีช้อนค่ะ
มีช้อนก่อนอันดับแรก
ค่ะ แล้วเราก็ตัก
ตักเดี๋ยวให้น้องบีมห่อ
โอ้โหไว้ใจบีมไหมคะแม่หมู
ไว้ใจค่ะ
นี่ทีมงานไม่มีใครไว้ใจบีมเลยค่ะ
ลองห่อ
ได้เลย
ลองห่อเลยเหรอคะ
ค่ะ
ห่อยังไงคะแม่แดง
ต้องวางกับโต๊ะค่ะ
วางกับโต๊ะเดี๋ยวบีมทำไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ปึ๊บ
อันนี้ขนมนี้ถ้าถึงจะห่อเล็กแต่มันก็ ยากค่ะ
ปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ต้องหักให้ได้เหลี่ยมค่ะ
จึ๊บแล้วก็
ไม่กัด ทิ้ง ถึงจะเล็กก็ต้องให้สวย
อ๋อบีมอ๋อไปอย่างนั้นเลยค่ะไม่ทันค่ะแม่แดงขออีกรอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หลังจากวางไว้แบบนี้เสร็จแล้วเราพับแบบนี้ป่ะคะ
เยอะ
แม่แดงค่ะ
หักให้ได้เหลี่ยมค่ะ
หัก
เอาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
อ๋อหักให้ได้เหลี่ยมอย่างนี้ปุ๊บหักให้ได้เหลี่ยมเป็นมุมสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ
แล้วก็หักทางนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็หักด้านข้างขึ้นมาคือจับตรงกลางอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็หักด้านนี้ขึ้นมา สองข้างชนกันค่ะ
สองข้างชนกัน ขาดแล้วค่ะขาดแล้ว
ต้องไป หัดที่กลุ่มชุมชนละ
โอ้โหต้องไปถึงกลุ่มชุมชนแล้วค่ะ
ต้องไปเลยค่ะไปชุมชนเลยค่ะ
ตอนนี้มันกลายเป็นเรือไปแล้วค่ะมันไม่ง่ายนะคะเนี่ยบีม
<laughs>
ใช่
คิดว่าชิ้นเล็กๆน่าจะง่ายบีมขอแก้ตัวค่ะ ขอแก้ตัวค่ะแม่แดง โอเคเอาใหม่บีมจะตั้งสมาธิ ปกติแล้ว คนอื่นๆทำได้ตั้งแต่ครั้งเดียวไหมคะ
ถ้า
ตั้งแต่ทำได้ตั้งแต่ครั้งคนอ๋อแม่หมูบอกว่าโอ้
ก็ประมาณ
คนอื่นๆ
ไม่
ห่อที่หนึ่งอาจจะไม่ดีก็
ถ้า
อ๋อ
เรื่อยๆค่ะห่อที่หนึ่ง
โอเคโอเคบีมยังปกติอยู่นะคะ
สี่ห้าอาจจะดีค่ะ
อ๋อโอ้โหสี่ห้าโอเค
หนึ่งหนึ่งสองสาม
บีมยังมีโควต้า
หนึ่งสองสามอาจจะไม่สวยแต่สี่ห้าได้
ไม่
บีมยังมีโควต้า
แน่นอน
ต้องบีบแรงค่ะ
อ๋อไม่ต้องบีบแรงนะคะ
แค่ประคองไว้
แค่ประคอง
จะใช้ หัว
ไม่ใช่หักออกมานะคะพับเข้าไปค่ะ
สองนิ้วค่ะนิ้ว
พับเข้าไปอย่างนี้
ใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งค่ะ
ข้างล่างข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างนี่เหรอคะ
ข้างล่างสองมุมอะค่ะต้องพับเข้าไป
เดี๋ยว
ขอดูอีกทีนึงดีกว่าค่ะ
นี่
แม่แดงทำช้าๆนะคะ
อ้าว
หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่ง
แล้วหักข้างซ้าย
หักข้างซ้าย
หักฝาเข้าหา
หักข้างซ้ายอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะหักฝาเข้าหา
แล้วก็หักขวา
ให้ตั้ง
อย่างนี้เหรอคะ
ไม่ตั้งค่ะ
แม่แดงจับมือบิมเลยค่ะจับมือทำเลย
ไม่ถนัดค่ะ นี่
ปึ๊บ
ให้ได้เหลี่ยม
โอเค โอเคครั้งต่อไปบิมว่าครั้งเมื่อกี้โควต้าครั้งที่2ใช่ไหมคะแม่หมูโควต้าครั้งที่3บิมขอใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้แน่เลยนะ
ได้แน่เลยนะกดดันเข้าไปอีกค่ะครั้งที่3
ลองตักเองก็ได้ค่ะ
อ๋อลองตักเองอีกครั้งนี้วิธีการตัก
ตักไม่ขึ้นอีก
โอ้โห เยอะไปไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ปึ๊บ แล้วก็ วางนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ที่เคยอบรมสั่งสอนบีมา ครั้งนี้คือโควต้าครั้งที่3
นิ้วโป้เนี่ยเราบังคับไว้ข้างฝา
ปึ๊บ ชึบแล้วก็
หักให้ได้เหลี่ยมลงไปข้างล่าง
อ่า
หักให้ได้เหลี่ยมปึ๊บ
แล้วข้างฝาเข้าหา
ข้างที่หนึ่งได้แล้วค่ะ
ข้างฝาเข้าหา
อ่า
ปึ๊บ
ให้ได้เหลี่ยม
เห็นไหมอันนี้
อันนี้ได้ไหมคะ
ก็พอได้ค่ะพอได้
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ อันนี้ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
พอได้ค่ะ
อันนี้พอได้
เกือบสวยละ
เกือบแล้วแต่ยังไม่พอดีเพราะน้องเขามีหางออกมานิดนึงนะคะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เมื่อกี้โควต้าครั้งที่เท่าไหร่นะคะแม่หมูครั้งที่ 3ค่ะปกติมี5ขอครั้งที่4บินจะต้องออกมาดีแน่นอน
สามค่ะสาม แน่นอนค่ะ
แน่นอน ขออีกนิดนึงค่ะ เมื่อกี้เกิดปัญหาอะไรคะทำไมบิมถึงได้มันเบี้ยวอย่างนี้หรือว่าไม่ตรงกลาง
มันไม่พอดีกัน
อ๋อไม่ตรงกลาง
ต้องให้ปลายใบตองตรงนี้ให้มันแหลม
อ๋อ
พอเราซ้อนให้มันเสมอกันนะคะ
เดี๋ยวนะคะจึ๊บ นี่คือตรงกลาง
อย่าบีบแรงแค่ประคองประคองไว้
แค่ประคองไว้ปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ทำให้มัน ได้ยอดแบบน
ใชี้่
ถ้าหักครั้งนี้เราก็กะว่าให้มันพอดี
หักข้างนี้ก็กะให้เขาพอดีพอดีพอ
เวลาเกยกันข้างบนให้มันพอดีกันนะคะ ให้ตรง ใบตองมันพอดี
โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ยากเหมือนกันนะคะยากมากๆเลยค่ะแม่แดงแม่หมู
ถ้าทำเป็นแล้วจะเพลินนะคะห่อ
เหรอคะ แล้วเมื่อไหร่วันนั้นบีมจะสัมผัสกับความเพลินในการห่อคะ เกือบได้ไหมคะอันนี้ ก็ได้อยู่นะบีมว่า ได้ไหมคะ โอ๊ย
ก็โอเคอยู่นะ
ค่ะ
โอเคโอเคโอเคหน่อย
แม่หมูนะอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
ก็โอเคนะ
โอเคค่ะ
ก็โอเค
แต่ถ้าห่อเป็นแล้วจะเพลินนะคะ
แต่เอาความจริงนะคะในสายตาของบีม ไม่โอเคค่ะ
<laughs>
มันแตกไปแล้วตรงนี้
ต้องให้ตรงนี้มันแบบ
ได้เหลี่ยม
ได้เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ตรงปลายเนี่ยให้เขาเกยกันให้ต
อ๋อ
ให้เสมอกัน
รงปลายใบตองเนี่ยค่ะ
อันนี้บีมยังไม่อันนี้บีมกลายเป็นกี่เหลี่ยมคะ1 2 3 4อันนี้บีมกลายเป็น5เหลี่ยมแล้วค่ะ
ใช่
ขอใหม่อีก1ชิ้น
ได้
นี่
เดี๋ยว
เลย
ค่ะ
บีมจะ ตั้งใจทำให้เต็มที่ ห่ออย่างนี้นะคะ ฟึบขึ้นไปให้ตรงได้เหลี่ยม หลังจากนั้นก็ หักเขาเข้ามา ตรงนี้ต้องได้เหลี่ยมยอด หลังจากนั้นก็หักฝั่งนี้เข้ามาให้เท่ากัน
แล้วกะว่าหักให้มันเท่ากันให้เป็นสี่เหลี่ยม
ฟึบ แล้วก็ หักลงมาให้เป็น สี่เหลี่ยม
ไม่ต้องค่ะ
อันนี้ชิ้นละกี่บาทคะบีมขอซื้อทานเลยได้ไหมคะ
2 บาทค่ะชิ้นละ2 บาท
ชิ้นละ2 บาทบีมว่านะคะถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยมันไม่ได้ถนัดในการทำเราซื้อทานเอาก็ได้เพราะ1ชิ้นราคาเพียงแค่2
ใช่ ค่ะ
บาทเท่านั้น <laughs> อยากจะทานแบบนี้เราต้องไปที่ไหนคะ
ชุมชนบ้านบางพลับค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดใครที่แบบว่าดูรายการของเราอยู่แล้วรู้สึกหงุดหงิดคันไม้คันมือแบบอยากจะตีมือบีมเหลือเกินอยากจะทำโชว์ skill ให้ดูที่ชุมชนบ้านบางพลับเนี่ยเรามีการสาธิตหรือว่ามีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยไหมคะ
มีค่ะมี
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ากิจกรรมสาธิตหรือว่ากิจกรรมเวิร์กช็อปที่ชุมชนบ้านบางพลับเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ของเราจะมีทำหลายอย่าง ที่ขึ้นชื่อของบางพลับก็คือผลไม้กับชาติ
ผลไม้กลับชาติ
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ต้องไปตามไปดูไหมคะ
โอ้ไปเลยค่ะขึ้นรถเลยได้ไหมคะอ๋อล้อเล่นเล่าให้ฟังก่อนค่ะ
คือว่าผลไม้กับชาติก็จะเป็น พวก บอระเพ็ด พวกพริก มะนาวส้มโออ่อนมะระจีนมะระขี้นก มะละกออะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก่อนที่จะไปผลไม้กับชาติบิมขอกลับมาที่ตัวนี้ก่อน
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยกิจกรรมเวิร์กช็อปหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เสร็จเลยเหรอคะหรือว่าเราจะต้องเอาไปทำยังไงต่อคะ
อ๋ออันนี้เราต้องไปตากแดดอีกหนึ่งแดดค่ะ
อ๋อ ใช่ไหมเพราะบีมคุ้นๆว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เรากวนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องเอาไปตากแดดถ้าเกิดน้ำตาลน้อย
ไม่แห้ง
มันก็จะไม่แห้ง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าอันนี้พอบีมทำเสร็จแล้วห่อเสร็จแล้วก็จะต้องเอาไปตากแดดต่ออีกกี่แดดคะ
ใช่ แดดหนึ่งค่ะหนึ่งแดด
1 แดดก็คือ1 วัน
ค่ะ1 วันค่ะ
ใช่ค่ะ
แดด1 วันแล้วก็จะสามารถพร้อมรับประทานได้ในราคา
ก็จะ 2 บาท
2 บาทนั่นเองค่ะ
จะกร อบนอกนุ่มในอะค่ะ
ในกิจกรรมเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็จะมีให้
ถ้าก่อนจะไปแจ้งกับกลุ่มก่อนก็จะดี
อ๋อก็คือมีกิจกรรมเวิร์กช็อปซึ่งกิจกรรมเวิร์กช็อปวิธีการทำสัมบันีแป้งกล้วยเนี่ย
ค่ะ เรามีขนม
ก็มีด้วยเช่นกัน
ใช่เราจะมีขนมหลายอย่างมีช่อม่วงมีลังไล
ค่ะ
มีลูกชุบผลไม้
ค่ะ
แล้วแต่ที่คนจะเข้าไปบอกว่าอยากสนใจ แบบไหนเราก็จะจัดให้ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะมีเยอะมากๆแล้วก็มีอะไรนะคะเมื่อกี้ ผลไม้กลับชาติ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีหลายชนิดมากๆเลยอันนั้นเราก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ชาวบ้านเหมือน
ใช่ค่ะ
ใช
กัน
ใช่ค่ะ
่
เป็นเมนูอาหารต่างๆใช่ไหมคะก็มีเวิร์กช็อป
แปรรูปค่ะแปรรูป
แปรรูปซึ่ง
ค่ะ
การเอามาแปรรูปเนี่ยมันก็สามารถทำให้อาหารเนี่ยเก็บได้นานด้วยอย่างเช่นสัมปันนีแป้งกล้วยอย่างเงี้ยค่ะเก็บได้นาน
ใช่การถนอม
ไหมคะ
ก็ประมาณ1 อาทิตย์
1 อาทิตย์
ค่ะ
แสดงว่า1ห่อ ก็ต้องทานให้หมดใน1อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
1ห่อเนี่ยห่อนี้ราคาเท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะ
50 บาท50 บาทเองเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห
แต่ถ้าเราจะให้อยู่นานกว่านั้นอีกเราก็สามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ใส่ตู้เย็นเลยจะได้1 อาทิตย์เพราะว่าขนมเราไม่ได้ใส่สารกันบูด
ถ้าใส่ตู้เย็นก็จะอยู่ได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะประมาณครึ่งเดือนอะไรก็โอเคค่ะแต่ว่า
ประมาณ2อาทิตย์เลยแต่ถ้าเกิดอยู่นอกตู้เย็นเนี่ยได้อาทิตย์เดียวโอ้โหวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะได้มาเรียนรู้วิธีการทำและที่สำคัญนี่คือ
ได้ค่ะ ก็ ค่ะ
ขนมสัมปันนีแป้งกล้วยสูตร original นะคะเพราะว่าผู้คิดค้นแป้งกล้วยค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะคือชุมชนบ้านบางพลับเป็นผู้คิดค้นเองไม่ทราบว่าตอนนั้นแม่แดงกับแม่หมูเป็นผู้คิดค้นแล้วก็ประกวดเองเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ช่วยๆกันคิดค่ะ
นี่เห็นไหมคะ original จริงๆค่ะเยี่ยมมากๆเลยค่ะวันนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะที่ได้มาโชว์ skill <laughs> ที่อาจจะทำให้แม่หมูแล้วก็แม่แดงปวดหัวนิดหน่อยนะคะนี่คือวิธีการทำขนมสัมปันนีแป้งกล้วยค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับขนมสัมปนีในรูปแบบใหม่ๆและบางคนก็ว้าวมากๆที่เพิ่งจะทราบว่ากล้วยเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นแป้งได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายก่อนจะจากกันค่ะแม่หมูกับแม่แดงมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนวิชาอะไรต่างๆนี่ไปที่ชุมชนบ้านบางพลับได้เลยค่ะ
มีหลากหลายอย่างเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะแม่แดงแม่หมูวันนี้ขอบคุณมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดี
เลยนะคะ
ค่
ค่ะ
วันหลังขอตามไปที่ชุมชนบ้านบาง
ะ
ได้ค่ะ
พลับนะคะมีอีกหลายเมนูเลยใช่
ยินดีต้อนรับ
ค่ะ
ไหมคะ
เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
แต่ว่าต้องกินยาก่อนนะคะกันปวดหัวค่ะเวลาหนูไปป่วนเนี่ยอาจจะ
ใครกินนะ
หนูอาจจะกินเองก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันบิมเตรียมพร้อมมากเลยอยากจะไปเรียนรู้วิธีการทำขนมสูตรโบราณต่างๆ
ได้เลยค่ะได้เลย ค่ะเชิญเลยค่ะ
ที่ชุมชนบ้านบางพลับขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำขนมสัมปันนีแป้งกล้วยค่ะซึ่งเป็นสูตร original ของชุมชนบ้านบางพลับค่ะแล้วเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับแม่แดงแล้วก็แม่หมูผู้ที่คิดค้นสูตรสัมปันนีแป้งกล้วยมากว่า30 ปีซึ่งกลายเป็นขนมชุมชนของชุมชนบ้านบางพลับไปแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่อยากจะลองทานลองชิมแล้วก็อยากจะเวิร์กช็อปแบบที่บีมทำสามารถไปได้เลยค่ะที่ชุมชนบ้านบางพลับนั่นเองค่ะแต่สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วพบเจอกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีบีมแม่แดงและแม่หมูต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ